สวัสดีคุณผู้ชมครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ผมก็เพิ่ง เดินเข้ามาจากลานจอดรถนะครับผมรอบนี้เรามาแข่ง BRIC นะครับผมในสนามที่ 2 ผมก็เลยอยากจะทำเป็นแบบคลิปวิดีโอให้ได้เห็นนะครับว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับผมตลอดระยะเวลา 3 วันตั้งแต่เข้าโปรแกรมนะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเริ่มด้วยวันศุกร์ตอนเช้าตอนนี้อยู่ในช่วงของการตรวจสภาพครับตรวจสภาพทั้งรถทั้งชุดแข่งทั้งหมวกกันน็อก ทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศกันครับแต่ละ pit ที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ9 8 7 6 5 จนถึงนู่นนะ30 กว่าต้องจอง pit กันตั้งแต่ต้นปีนะครับต้องสมัครอย่างต่ำ6 คันต่อการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ได้รถผมนะครับผมที่กำลังจะทำการ ซ้อมแรกนะครับ ในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งนะครับในรุ่น SP3 นะครับผมอันนี้คือช่างของผมนะครับช่างบอมนะครับผมก็เนี่ยครับบอมก็ไปตรวจสภาพอีกคันหนึ่งมานะครับผม เราจะไปตรวจร่างกายกัน นี่ครับตรวจสภาพนะครับผมอย่างนี้เนี่ยครับต้องแบกมาทุกอย่างครับเพื่อมาตรวจสภาพถุงมือชุดแข่งนะครับ ผมตรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปตรวจร่างกายที่ Medical Center นะครับ
นั่งเลยครับ
ครับ
รายละเอียดแป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้ก็ 10 โมงเดี๋ยวเราจะทานอาหารกลางวันกันประมาณ 11 โมงนะครับผมเพราะว่า รุ่นผมเนี่ยจะทำการลงซ้อมประมาณเที่ยงครึ่งหรือไม่ก็บ่ายครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้อง ให้ ร่างกายเนี่ยได้โหลด สารอาหารเข้าไปก่อนผมจะพาไปดูว่าเขาตรวจสภาพกันยังไงนะครับ นี่ครับผมจุดตรวจสภาพครับดูครับจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะ for you ครับผมเนี่ยฮะเขาจะตรวจกันเนี่ยตรวจทั้งน้ำหนักนะครับผมชั่งน้ำหนักรถเนี่ยนะครับดูครับ นี่เป็นชาวต่างชาตินะครับเนี่ยก็จะมีการชั่งน้ำหนักนะฮะ ตรวจสภาพค่อนข้างที่จะซีเรียสครับดูการตรวจหมวกกันน็อกนะครับผม เวลาตรวจนี่พี่ดูอะไรเป็นหลักครับพี่
ดู มาตรฐานก่อนเลยครับอย่างแรกสเนล
อ๋อก็คือดูเป็นแบบการรับรองมาตรฐานนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ดูภายนอกว่ามีรอยแตกหรือเปล่า
ก็เนี่ยครับผมจะเป็นทีมใหญ่นะครับ East NJT ดูครับ ดูเขาเตรียมนะครับ เตรียมนี่คือรถเทรลเลอร์หนึ่งรถนะครับผมแล้วก็ เนี่ยฮะดูครับ ขนของขนมอเตอร์ไซค์มา แล้วข้างในก็จะเป็นห้องแอร์ครับผมที่สามารถเข้าไปพักผ่อนได้สำหรับนักแข่งและทีมงานนะครับ ดูครับโอ้โหอลังการงานสร้างไหมฮะ นี่เป็น pit 10ครับ pit ของคอครับผมก็ <laughs> ปกติเนี่ยเราไม่สามารถเดินเข้าไปมั่วๆ pit ได้นะครับแต่คือที่เขาไม่ให้เรามายุ่งใน pit เขาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือถ้าสมมุติว่ามันเกิดความเสียหายอะไร หรือว่ามีอะไรหายไปเนี่ยเขาก็จะ เรียกว่าจะได้จับตัวถูกว่ามันไปอยู่ที่จุดไหนอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ขอยุ่งกับอุปกรณ์ต่างๆเลยนะฮะให้เห็นบรรยากาศหลัง pit กันดูนะครับนี่ฮะก็เละเทะแบบนี้ทุก pit นะครับผม ก็การซ้อมของทาง Honda Thailand Talent ครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมง2นาทีนะครับผมก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับที่เราจะลงซ้อมแรกของวันศุกร์วันนี้นะครับ
มีอยู่ 11 คะแนนนะฮะสำหรับดีเจพอครับมีอยู่7คะแนนครับ ครับผู้นำจากโอ้โหพี่บูลอยู่อันดับ3แล้วตอนนี้9คะแนนครับ วิทยากร มี8คะแนนครับ เมธามี7คะแนนวีรวัฒน์
เอาเขาจะมัดรองเท้า
อันนี้เรียกว่าเทปดำไรเดอร์ครับ อันที่เปิดส่วนออก1และ2ตอนนี้เตรียมความพร้อมกันได้เลยครับ
ผมยางตอนออกไปเนี่ย32
ตอนนี้ผมซ้อมหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชมก็แปลงร่างกลับมาเป็น ปกติแล้วนะครับผมก็วันศุกร์น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับการซ้อมมีแค่หนึ่งซ้อมในวันศุกร์นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมี2ซ้อมแบบจะมี1ซ้อมแล้วก็ qualify คือการจัดอันดับตำแหน่งสตาร์ทนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ เป็นยังไงติดตามต่อแต่วันนี้เรื่องราวก็ยังไม่จบนะครับผมเดี๋ยวจะทยอยถ่ายบรรยากาศให้ดูต่อไปครับผม คือ ตอนนี้เป็นการซ้อมหนึ่งของรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับใน Super Stock 1 กับ 2 นะครับผมก็ แต่ละทีมเนี่ยจะมีการวางแผนกันตลอดเวลานะครับน่าสนใจมากๆนะครับดูครับ เขาซ้อมออกไปพร้อมกันเข้าพักพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกันนี่เป็นแท็กติกต่างๆนะครับผมสำหรับรุ่นใหญ่อันนี้คือรุ่นระดับ มืออาชีพเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนักแข่งต่างชาตินะครับ พอลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกอาการครับว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มบ้าง จากรถที่เขาขี่นะครับ รวมถึงต้องการอะไรที่ลดลงไปบ้างนะครับอย่างเช่น การสะบัดแข็งไปไหมโช้คหน้าแข็งไปไหมลมยางเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเขาก็จะสื่อสารกันนะครับผมพี่ปุ้ยก็จะไปคุยกับนักแข่ง จะบอกเทคนิคต่างๆนะครับว่าเขาขี่เป็นไงนะครับผมแล้วก็ช่างก็จะดูลมยางเนี่ย ไป run 2แล้วครับผม run 2หมายความว่าเวลาของ free practice เนี่ยยังไม่จบนะครับผมเขาเข้ามาพักแล้วเขาจะออกไปวิ่งต่อนะครับแต่ละทีมก็จะมีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนที่แตกต่างกันไปสีก็จะแตกต่างกันไปนะครับบางทีอย่างนี้ระดับโปรครับผมช่างนักแข่งเนี่ยก็รู้ว่าต้องการตัวเองต้องการอะไรนะครับ ก็ทำเองเลยครับ และเย็นวันศุกร์นะครับผม mission สุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือการประชุมนักแข่งนะครับผมเพื่อบอกกติกา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสนามที่2แข่งทุกคนต้องเข้าประชุมนะครับผมจะมีการลงชื่อนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าประชุมเนี่ยก็จะโดน อาจจะ disqualify หรือว่าไม่ให้ทำการลงแข่งเลยนะครับ ประชุมเสร็จครับ สวัสดีครับพี่เบน
สวัสดีครับผม
โอ้ไม่ได้เจอเลย
จะได้เจอ
สบายดีนะครับผม
สบายดีครับไป
วันศุกร์จบแล้วครับผมสำหรับวันที่ยาวนานวันแรกในการซ้อมทุกอย่างตรวจสภาพครับผมก็ สวัสดีครับพี่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตบ๊ายบายทุกคนไว้ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราประชุมเสร็จกันแล้วเราจะกลับมาดูครับผมว่า Free Practice 2 รวมถึง Qualify บรรยากาศจะ เครียดกว่าวันศุกร์วันนี้มากขนาดไหนนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับผมก็เจอกับผมปอนะครับในวันที่2นะครับผมก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ เข้าสู่การ Qualify ครับวันนี้จะเข้มข้นขึ้น กว่าเมื่อวานประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมใส่วอร์มยางก่อนนะครับผม Qualify แล้วครับผมป่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
ไปครับลุยครับผม ไปแล้วครับหมุนโค้งแซงครับ แห่งสายบันเทิง ความหวังของหมู่บ้าน
หลังจากที่เรา qualify กันเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมผมก็ เราก็จะมาเรียกว่าดูนะครับทีมอื่นเขาทำงานแล้วก็การ qualify ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมตอนนี้จะเป็นการ qualify ในรุ่น 600 cc 4 สูบนะครับ ผมถือเคสครับผมว่าส่วนตัวผมจะไม่ไปยุ่งกับ parc fermé เลยครับผมจะไม่เดินไปเข้าไปข้างในหรือแม้แต่กระทั่งเอาถ้วยของคนอื่นมาชูเล่นผมจะไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าผมถือครับว่าถ้าเราไปถือเล่นเนี่ยมันหมายความว่าเราได้จับของสิ่งนั้นไปแล้วแล้วเราอาจจะไม่ได้มันจริงๆนะครับสำหรับวันเสาร์ในวัน qualify นะครับผมก็ สนุกสนานครับวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างดีสำหรับ pit 8พวกเรามากๆนะครับเพราะว่าอากาศก็ดีไม่ร้อนนะครับแล้วก็ ผลงานของแต่ละคนใน pit 8ของเราก็เรียกว่าผลงานดีกันแทบทุกคนเลยนะครับผม เย็นของวันเสาร์นะครับจะมีการแข่ง2รุ่นนะครับ นั่นก็คือ รุ่นของ Yamaha Moto Challenge นะครับจะเป็นรถ 155cc นะครับผมที่ทาง Yamaha เนี่ยนะครับผมก็เรียกว่าเป็น One Make Race ก็ว่าได้นะครับทีมงานของทุกทีมครับ พอสตาร์ทปุ๊บทีมงานจะวิ่งข้ามเส้นสีฟ้าไป เกาะที่รั้วทันทีนะครับดูครับ ไฟแดงขึ้นหรือยังฮะ7 รอบของการแข่งขันครับผม ต้องรอดูสัญญาณไฟนะครับไฟแดงขึ้นแล้วดับครับผมออกตัว นี่ฮะ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วสำหรับยามาฮ่านะฮะต่อไปเราจะดูเป็นอนาคตของเด็กไทยกันบ้างนะครับเด็กกลุ่มนี้เก่งมากครับเก่งแบบเก่งจริงๆนะครับเขาเสียสละทั้งการเรียนการฝึกซ้อมชีวิตต่างๆนะครับผมเพื่อทุ่มเทให้กับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ แบบนี้เลยนะครับผมนี่คือน้องๆเยาวชนของประเทศไทยครับกับ Honda Thailand Talent ครับเราใช้รถสูตรจากญี่ปุ่นนะครับผมเป็น210 cc ครับผมเท่ากันหมดทุกคันครับ อย่างก้องสมเกียรติจันทาก็มาจากโครงการแบบนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับ Thailand Talent ครับเป็นโครงการที่คือฝึกซ้อมกันใช้ความทุ่มเทมากๆนะครับผมถ้าเด็กคนไหนไม่ qualify หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เชื่อฟังคุณครูหรือทีมช่างนะครับผมก็ปีหน้าก็อาจจะไม่ได้เข้าร่วมใน โครงการนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นคือวินัยของเด็กๆเนี่ยถูกฝึกจากโครงการนี้เลยทีเดียวนะฮะที่เราเห็นเขาใส่กันอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Airbag นะครับคุณผู้ชมครับผม ก็เขาจะมี Airbag ที่ติดอยู่แบบนี้นะครับถ้าสลักนี้ถูกกระตุกออกนะครับผม Airbag จะทำงานทันทีนะครับผม จริงๆแล้วปกติเนี่ยเราไม่สามารถเดินลงมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ มีน้องหลายคนครับที่ผมเชียร์อยู่นะครับผมเบอร์ 18ไฮเป็กดูน้องแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมครับผมดูครับ ดูแบบตัวเล็กๆแบบว่า ดูนะฮะ <laughs> ดูนะครับผมดูตัวเล็กๆคือแบบว่าวัยเนี่ยยังเด็กๆกันอยู่เลยนะอายุกี่ขวบครับผม อายุกี่ขวบ
Vietnam.
อ๋อ from Vietnam.
Vietnam.
How old are you?
12.
12 12 ปีมาจากเวียดนามนะครับผมเตชินลินทภัยนะครับผมนี่คือหนึ่งนักแข่งที่ปอชื่นชอบแล้วก็ชื่นเชียร์เขาตลอดเลยทีเดียวผมเชื่อว่านักแข่งวันนี้น่าจะเป็นนักแข่งอนาคตของประเทศไทยในอีกหนึ่งวันนะครับสู้ๆนะครับน้องไบร์ทครับผม <laughs> น้องคนสุดท้ายครับผมที่คุณพ่อจิมมี่ดูแลเป็นพิเศษนะครับน้องไฮเป็กนะครับผมในอันดับที่1ในการ qualify นะครับไฮเป็กครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
สู้ครับ
เต็มที่นะครับ คุณพ่อจิมมี่นี่ดูแลแล้วก็เชียร์ตลอดเลยนะครับผมเป็นเรียกว่าบุคลากรที่มีความสามารถแล้วก็มีคุณภาพมากๆสู้ๆครับไฮเป็กครับผมโอเค
ผมก็สู้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งนะครับผม East NJT นะครับผมก็ นักแข่งเขาแต่ละคนเนี่ยครับผมเป็นนักแข่งที่โอ้โหระดับประเทศหมดเลยนะครับดูครับ
ครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
หมายเลข14ครับพิชยกูลอินจับครับ
ดูครับ ผ่านหน้า grandstand ของน้องๆ Thailand Talent Cup ครับผมดูฮะดูเสียงครับ นี่ครับผมอันดับ น้องโอมยินดีด้วย
ครับ
นี่ครับผมผู้ชนะของเรานะครับน้องอุ้มนะครับผมเบอร์8นะครับแล้วก็ผู้บริหารของทีม Honda ทั้งหมดนะครับ ยินดีด้วยนะครับผมเก่งมากครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผมวันสุดท้ายแล้วครับวันอาทิตย์ Race Day นะครับวันแข่งสภาพร่างกายของทุกคนก็ เหนื่อยล้าไปตามวันและเวลาที่ผ่านมากันนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะเป็นวันที่สำคัญที่สุดของทุกๆคน ขอบคุณมากเลยครับผม ปอแอนแล้วก็ ลูกน้อยลูกพี่หลี
บรรยากาศก่อนการแข่งขันครับคุณอัชระนันทบุรีในรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปเป็นรุ่น อย่ามีเป็นภาระขนาดไหนครับพี่ตูนครับ ผมจะไปรอที่โพเดียมนะครับพี่ ไม่แซงที่อยู่ครับสุดท้ายมีของพวกเราช่วยกัน ที่มีแอนอนุรักษ์ มีทีมงาน คนที่มาทุกบริษัท วันนี้เอาถ้วยกลับบ้าน ต้องได้
มีอีกเรื่องหนึ่ง เข้าเกียร์หนึ่งครับคลัตช์แล้วไหลเข้ามา โอเคนะอันเนี้ยสำคัญนะ
มาดูว่าความ stable ของดีเจปอครับจะมีพอไปจนถึงโค้ง
เอาแล้ว
12 และออกจากโค้งหรือเปล่าครับ
ปิดครับ
มาแล้วครับตรงนี้มาครับดีเจปอนันทชัย
ปิด ขอ
ด้านหลังมีพานุวัฒน์หลังพานุวัฒน์มีหมายเลข56นั่นคือชยากรแล้วยังไงครับดีเจปอ
ต้องปิดครับ
ดีเจปอ แล้วก็จบอันดับที่1ครับคุณนัชระ
เอาผมเดานะเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ปออ่ะผมว่าน้ำตามันไหล
ใช่ป่ะ
เอาจริง
โอ้โห
คนมัน ผมอะแค่ครั้งหนึ่งได้ขึ้นโพเดียมที่นี่เนี่ย
โอ้โหแล้วดูอาการครับ
ได้เห็นไหม ดูที่เชื่อผม อยู่กันมานานเดี๋ยวต้องน้ำตาไหล
รอบสุดท้าย ผมยัดลึกทุกโค้งเลยผมกลัวเขาตามมาทันแต่วันนี้ผมขอขอบคุณนะครับผมทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความต่างๆนะครับผมที่ส่งมาให้กำลังใจคือแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่ผมตั้งใจมามากเหลือเกินสำหรับรายการนี้ครับผมแล้ววันนี้ผมก็มันเป็นผลงานที่เกินคาดหวังจริงผมไม่รู้ผมจะได้มีโอกาสยืนที่หนึ่งอีกหรือเปล่าในชีวิตนี้แต่ครั้งนี้ผมเต็มที่มากๆและผมดีใจมากๆที่ได้
เจ้าของ winner โพเดียมครับเสียงมาดังๆครับดีเจปอนันทชัยเตชะศรีวิเชียร